ชาวไทยอยู่ 2-3 ประเด็นด้วยกันครับประเด็นแรกก็คือ
เปิดตัว พรรคก้าว
ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของสส รู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะประกาศอย่างเป็นทางการว่าเราจะย้ายไปพรรคใหม่ด้วยกัน แล้วก็ขอ ยืนยันว่าพรรคใหม่ที่เราจะย้ายไปนั้นคือพรรคที่ชื่อว่าพรรคก้าวไกลครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงานระหว่างการที่เราจะไปสมัครเข้าพรรคนั้นในอาทิตย์หน้า ก็ขอยืนยันอีกครั้งว่าภารกิจของพวกเราสสทั้ง 55 คนนั้นคือการที่จะ สานต่อในอุดมการณ์ในภารกิจของอนาคตใหม่สสอดีตอนาคตใหม่ที่เหลือ ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ หลักการที่เคยร่วมกันทำงานในอดีตพรรคอนาคตใหม่ ขอให้พี่น้องประชาชน ได้มั่นใจ แม้จะอยู่บ้านหลังใหม่แต่หัวจิตหัวใจยังเหมือนเดิม เรายังคงยืนอยู่ข้างประชาชน ยืนอยู่ข้างประชาธิปไตย ยืนหยัดต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร และผลักดันวาระนโยบายที่ก้าวหน้าต่อไป ประเด็นที่2ครับวันนี้ ที่ประชุมสสของอดีตพรรคอนาคตใหม่เมื่อเช้ามีมติ ว่าเราจะไปสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลร่วมกันในสัปดาห์หน้า และที่ประชุมก็มีมติเลือกให้ผม เป็นประธานสสชั่วคราวในระหว่างนี้ รวมถึงแต่งตั้งคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรให้เป็นโฆษกชั่วคราวระหว่างอาทิตย์นี้และอาทิตย์หน้านะครับ ถึงวันนี้เราจะยังอยู่ในกระบวนการย้ายเข้าบ้านใหม่แต่ปัญหาของพี่น้องประชาชนนั้นรอไม่ได้ เราก็จำเป็นที่จะต้องทำงานต่อทันทีซึ่งเรามีประเด็นที่เพื่อนสสที่มารวมกันในวันนี้ขับเคลื่อนระหว่าง ปิดสมัยประชุมสภามีทั้งหมด2ก้อนด้วยกันครับ ก้อนแรกนี้ก็จะเป็นก้อนที่เป็นคณะกรรมการในการทำงานอยู่ 5-6 ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกก็คือเรื่องของโควิด -19 นะครับก็จะเป็นตัวแทนของผู้แทนราษฎรจากกรรมาธิการสาธารณสุข ป้องกันภัยพิบัติแล้วก็แรงงานนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีตัวแทนมาแถลงเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องที่2ที่ประชาชนให้ความสนใจก็คงจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับพิษเศรษฐกิจซึ่งก็จะมีตัวแทนจากกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจกรรมาธิการการเงินการคลังเป็นตัวแทนของคณะกรรมการในการตรวจสอบการทำงานนะครับ คณะที่3ก็คือเรื่องของแฟลชม็อบเรื่องของพลัง ของนิสิตนักศึกษา ก็จะมาจากตัวแทนของกรรมาธิการกฎหมาย กรรมาธิการพัฒนาการเมือง กรรมาธิการการศึกษา แล้วก็กรรมาธิการวิสามัญแก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับ ประเด็นที่ 4 ที่เป็นที่สนใจของพี่น้องเกษตรกรก็จะเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้ง เราก็จะมีตัวแทนจากกรรมาธิการวิสามัญลุ่มน้ำ
ชนะไป
แล้วก็กรรมาธิการการเกษตรเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร
ประเด็นที่ 5 สืบเนื่องจาก
กินเดี๋ยวก็กิน
การเสียชีวิตของผู้พิพากษาท่าน
ไม่บูดเอาเสร็จ
คณากรเพียรชนะ ผมก็ต้องขอ ไว้อาลัยกับท่าน แล้วก็หวังว่าท่านจะ สู่สุคตินะครับ ก็จะมี ตัวแทนจากกรรมาธิการกฎหมายศาลและองค์กรอิสระเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ ในขณะเดียวกัน สืบเนื่องมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ย ส่งข้อมูลจากประชาชนถึงเบาะแส ทุจริตประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามามากตั้งแต่เราเริ่มเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว ก็จะมีคณะทำงานที่มาติดตามตรวจสอบต่อและเปิดเผยให้กับสาธารณชนอีกด้วยครับ ซึ่งรายละเอียดคงจะแถลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นใครยังไงคงจะไม่ใช่เป็นนัยสำคัญนะการแถลงณจุดนี้ นั่นคือก้อนแรกนะครับ ก็คือจะเป็น working group เป็นคณะกรรมการที่ติดตามวาระประเด็นหลักของสังคมที่สังคมสนใจอยู่ 5-6 ประเด็นด้วยกันนะครับ ส่วนในก้อนที่2เนี่ยมันเป็นกระบวนการต่อเนื่องมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งก็จะมีคณะทำงานที่ท่านได้เห็นเป็นคนที่อภิปรายเรื่องเกี่ยวกับ การทุจริตประพฤติมิชอบอยู่แล้ว ก็จะมีทีมงานที่จะทำงานเรื่องนี้ต่อในช่วงที่สภาปิดอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้จาก 6 คณะกรรมการเนี่ยมีตัวแทนที่อยากจะสื่อสาร กับพี่น้องประชาชนอยู่ 4 คณะด้วยกัน ซึ่งได้แก่เรื่องโควิด -19 นะครับ เรื่องพิษเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องระบบ ยุติธรรม สืบเนื่องมาจากการเสียชีวิตของท่านผู้พิพากษานะครับ
โงเ่เฮงไม่เหมือน
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ
ส เลยนะ
ความต่อเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ขออนุญาตยกเวทีให้กับ หน่วยงานจากกรรมาธิการสาธารณสุขป้องกันภัยพิบัติแรงงานมีตัวแทนมาแถลงการแล้วก็สื่อสารกับพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้ด้วยครับเรียนเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมวายโยอัศรุ่งเรืองนะครับใน ฐานะที่เป็นตัวแทนของกลุ่มสสนะครับขออนุญาตแถลงเกี่ยวกับเรื่อง
เขียนผู้เรียน
ภาวะวิกฤต เชื้อโควิด -19 นี้นะครับ ซึ่งขออนุญาตนำเสนอผ่านทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เพื่อส่งไปถึงคณะรัฐมนตรีและก็รัฐบาลเพื่อ ได้ช่วยกันแก้ไขและก็หาทางในการที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งผมขอสรุปเป็นประเด็นในเชิงกว้างนะครับ เดี๋ยวคุณหมอเอกภพเนี่ยจะมาพูดในเชิงของ เชิงปฏิบัติงานต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตสรุปออกเป็นง่ายๆนะครับ ก็คือ 3 ประเด็นดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นแรกคือเป็นประเด็นในเรื่องการความล่าช้าของการมีมาตรการหรือการปฏิบัติงานของทางภาครัฐนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องมาตรฐานในการกักตัวนะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายคือเรื่องการจัดสรรทรัพยากรและการกระจายทรัพยากรโดยเฉพาะในเรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือประเด็นที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้แสดงให้พวกเรานะครับในฐานะประชาชนเนี่ยได้เห็นเสมอมาว่ามาตรการในการดูแลและการจัดการในเรื่องนี้นะครับมีความล่าช้ากว่าสถานการณ์เนี่ยอย่างน้อย1ก้าวตลอดเวลานะครับอย่างกรณีที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมอยู่ในขณะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคือกรณีที่ กลุ่มผู้ใช้แรงงานนะครับที่ได้เดินทางไปเข้าทำงานอย่างผิดกฎหมายบ้างหรือว่าถูกกฎหมายนะครับที่ประเทศเกาหลีใต้และต้องการที่จะกลับเข้ามาภายในประเทศไทยของพวกเราเนี่ยนะครับยังขาดมาตรการในการกักตัวหรือการมาตรการในการจำกัดบริเวณอย่างเป็นรูปธรรมที่ดีเพียงพอเพิ่งจะมีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยท่านอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงราชกิจจานุเบกษานะครับเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองแล้วก็มีผลบังคับใช้นับแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาคือวันที่ 6 นะครับกำหนดให้ผู้ที่เดินทางจากกลุ่มประเทศเสี่ยง 4 ประเทศนะครับตั้งแต่ประเทศจีน ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศอิหร่าน แล้วก็ประเทศอิตาลีนะครับให้จะต้องถูกกักตัวในสถานที่ที่ทางรัฐเนี่ยได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าเป็นการล่าช้ากว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง อย่างที่เราเห็นกันดีว่ามีกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่ได้เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยของเราหลายร้อยคนแล้วก่อนหน้านี้โดยที่ไม่ได้มีการมาตรการในการกักตัวที่ชัดเจน หรือไม่มีการจำกัดสถานที่ต่างๆ อย่างชัดเจนนะครับ เพิ่งจะมีประกาศ และก็อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าประกาศวันที่ 6 และให้มีผลเนี่ยในวันหลังจากนั้นคือวันที่ 7 ซึ่งเป็นวันที่เริ่มใช้ action นี้เป็นวันแรกก็คือเมื่อวานนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามีพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะครับจากประเทศเกาหลีเนี่ยได้กลับเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยกว่า 200 คน แต่ก็ได้มีผู้ที่ หลุดรอดออกไปนะครับอยู่ประมาณสัก 70-80 คน ซึ่งจะเห็นว่ามาตรการหรือว่าการทำงานของทางรัฐบาลเนี่ยมีจุดบกพร่องอยู่ และทำให้เกิดข้อบกพร่องในเชิงปฏิบัติได้อย่างแท้จริงอยู่เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับอย่างน้อยเนี่ยครับฝากไปถึงทางรัฐบาลนะครับ ว่ามาตรการครั้งต่อไปเนี่ยที่ท่านจะทำเนี่ยครับท่านจะต้องเตรียมบุคลากร เตรียมอุปกรณ์ และเตรียมสถานที่ให้อย่างรัดกุม สถานที่ที่ท่านเตรียมเอาไว้ทั้งหมดเท่าที่ได้รับรายงานมาคือค่ายทหารเท่านั้นเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนออกไปในสภาแล้วว่าการทำงานตอนนี้มันไม่ใช่แค่ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียว แต่มันจำเป็นที่จะต้องบูรณาการไปถึงกระทรวงอื่นๆ ด้วยอย่างเช่น กระทรวงคมนาคม กระทรวงการต่างประเทศหรือกระทรวงพาณิชย์เองก็ตามนะครับ นอกจากนี้นะครับยังเป็นที่ทราบกันดีนะครับในประเด็นที่ 2 ในเรื่องของมาตรการการกักตัวว่า หรือมาตรการในการป้องกันไม่ให้เชื้อเข้ามาในประเทศ เราทราบกันดีอยู่แล้วถูกต้องไหมครับว่าณขณะนี้เนี่ยประเทศเรายังไม่มีการปิดกั้น หรือการจำกัดเที่ยวบินที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเลย แม้แต่ 4 ประเทศหลักที่ได้ประกาศออกมา แต่ที่ไม่ได้เข้ามาในบางประเทศอย่างที่อู่ฮั่นเนี่ยก็เกิดจากการที่ทางเขาเนี่ยไม่เข้ามาเอง ไม่ใช่ว่าเราห้ามเขานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเข้าใจได้ว่าทางรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะชั่งน้ำหนักระหว่างปัจจัยต่างๆ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นสำคัญ โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับบางประเทศนะครับ แต่ปัญหาวิกฤตของประชาชนในชาติเนี่ยในภายภาคหน้าซึ่งมันคงจะต้อง หนักขึ้นกว่านี้เนี่ยครับท่านอาจจะต้องชั่งน้ำหนักทั้ง 3 ปัจจัยอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ประเด็นแรกคือประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจ ปัจจัยที่ 2 คือปัจจัยทางด้านสังคม และปัจจัยทางด้านสุดท้ายคือเรื่องของสาธารณสุข ซึ่งก็ได้แก่ความมั่นคงและความปลอดภัยของสุขภาพอนามัยของประชาชนเป็นสำคัญ ซึ่งถ้าหากสถานการณ์เลวร้ายขึ้นนะครับ ท่านอาจจะต้องชั่งน้ำหนักในเรื่องของสาธารณสุขและความปลอดภัยของ สุขภาพของประชาชนในชาติเนี่ยมากขึ้น ข้อเสนอแนะก็คือว่าท่านอาจจะต้องเริ่มมีกระบวนการในการพิจารณาจัดโควต้าในการทำวีซ่า on arrival ในบางประเทศแล้วนะครับ หรือมีการจำกัดเที่ยวบินในบางประเทศที่จะเข้ามา หากท่านกลัวว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือเศรษฐกิจที่จำเป็นที่ต้องมีนักธุรกิจ หรือว่าประชาชนของประเทศอื่นบางส่วนที่จะเข้ามาในประเทศเนี่ยท่านอาจจะต้องใช้มาตรการในการกักตัว ซึ่งมีความเท่าเทียมกัน ไม่ใช่แค่ท่านใช้แต่กับคนไทยที่บินกลับมาจากเกาหลี แต่คนอื่นที่บินกลับเข้ามาด้วยกันจากประเทศกลุ่มเสี่ยงท่านต้องใช้มาตรการที่ดีอย่างเพียงพอทั่วหน้าเสมอกันนะครับ ประการสุดท้ายคือในประเด็นในเรื่องของการใช้หน้ากากอนามัย และการกระจายหน้ากากอนามัย เราจะเห็นครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยออกมาประกาศอยู่ตลอดเวลานะครับว่าหน้ากากอนามัยที่พอเพียง แต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเราคงเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันไม่พอนะครับไม่ใช่แค่ในหมู่ของประชาชน แต่รวมถึงในกลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์ด้วย ไม่เว้นแต่คุณหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลของรัฐนะครับ บางแห่งเนี่ยคุณหมอเนี่ยถูกผู้อำนวยการนะครับหรือผู้บริหารโรงพยาบาลเนี่ยสั่งว่าห้ามใช้หน้ากากอนามัยเพราะไม่มีแล้ว แจกหน้ากากผ้าให้คุณหมอไปใช้ในการผ่าตัด แล้วให้กลับบ้านไปซัก วันรุ่งขึ้นให้เอามาใช้ใหม่ เราจะเห็นว่าข้อแตกต่างของหน้ากากผ้ากับหน้ากากอนามัยมีความชัดเจน ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ไม่เคยประกาศเรื่องนี้ออกไป ให้กับประชาชนเนี่ยได้รับทราบอย่างเป็นจริงเป็นจังด้วยหลักฐานทางวิชาการ ว่าหน้ากากผ้าเนี่ยไม่มีสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่หน้ากากอนามัยมีก็คือสารกันซึมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณหมอทำการผ่าตัดเนี่ยนะครับมีสารคัดหลั่งกระเด็นเข้ามามีเลือดกระเด็นเข้ามาที่ตัวหน้ากากผ้าเนี่ยมันสามารถซึมผ่านผ้าเข้ามา แล้วโดนปากโดนจมูกได้ ซึ่งไม่แตกต่างกับในฐานะของประชาชนเวลาใช้หน้ากากผ้าเช่นเดียวกันนะครับว่าถ้ามีคนมาจามหรือมาไอใส่หน้าเนี่ยก็สามารถซึมผ่านหน้ากากผ้าเพราะหน้ากากผ้าไม่มีสารกันซึม องค์ความรู้เหล่านี้นะครับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเช่นเดียวกัน เราเข้าใจว่าประชาชนต้องดูแลตัวเอง แต่ว่าทางรัฐบาลจะต้องจัดองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับประชาชนด้วยอย่างที่ไม่สับสนนะครับและการกระจายตัวของหน้ากากเราไม่ได้บอกว่าท่านจะต้องมาแจกหน้ากากให้กับทุกคน แต่ประชาชนไทยทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงการบริการในการจำหน่ายหน้ากากอย่างเท่าเทียมกัน ทั่วถึง ด้วยราคาที่เป็นธรรม ไม่ใช่ท่านเอามาแจกที่กระทรวงสาธารณสุขคนละ 3 ชิ้น และประชาชนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน ประชาชนที่อยู่ภาคเหนือ ประชาชนที่อยู่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ไม่มีสิทธิ์รับหน้ากากอนามัย 3 ชิ้นนี้หรืออย่างไรครับ เพราะฉะนั้นแล้วท่านควรมีการจัดการทางโลจิสติกส์ท่านควรมีการจัดการในการ distribute การกระจายทรัพยากรเหล่านี้ออกไปให้อย่าง